ก็สวัสดีจ้าน้องๆ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องพี่วาร์ปพาปั่นนะ เป็นช่องน้องใหม่อีกช่องหนึ่งนะ ก็ฝากกันด้วยนะ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Golden Empire ของค่าย jili นะจ๊ะ ก็ ก่อนรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจ๊ะ ก็พี่วาร์ปมีกลุ่มด้วยนะ กลุ่ม Lucky Time ก็เป็นกลุ่มแจ้งเตือนเกี่ยวกับช่วงเวลาสล็อตแตกนะ ช่วงไหนแตกดีแตกโหดก็ ใคร มีแบบว่าสูตรเด็ด พวกเกมไหนเล่นแบบสูตรไหนอะไรก็จะมาแชร์กันในกลุ่มนะ ใครอยากเล่นหน้าเว็บเดียวกับเฮีย หรือว่าพี่วาร์ปนะก็ add ไลน์เข้ามามีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ add ไลน์แล้วก็บอก ขอเข้ากลุ่ม Lucky Time แค่นั้นเองนะ โอเค ก็ก่อนอื่นเราไปเริ่ม ดูเกมไปกันเลยดีกว่านะ ไปดูตารางการจ่ายของตัวเกมกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะจ๊ะ เดี๋ยว เปิดเสียงก่อน ไปดูตารางการจ่ายก่อน สัญลักษณ์กรอบทองนะ กรอบทองก็จะมี 2 3 4 2 3 4 เป็นสัญลักษณ์ Y นะ Y โอเค Y ก็ scatter ก็เหมือนทั่วไปนะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ scatter เกมนี้ต้องมี 4 ตัวขึ้นไปนะ ถึงจะเข้า free game 8 รอบนะ ได้หมุน 8 รอบ โอเค free game หน้าตา free game ก็จะประมาณนี้ ตารางการจ่ายก็คือศิลาสีแดง จะจ่าย แพงสุดนะ แต่ไม่เยอะหรอก ไม่ต่างกันเท่าไหร่ แล้วก็สีม่วง เขียวฟ้า แล้วก็สีเทานะ แล้วก็เป็นตัวอักษร แล้วก็เป็น ตัวอักษร แล้วก็เป็นเลข โอเค ก็เหมือนเดิม เกมสล็อตทั่วไปนะ โอเค เราไปเริ่มที่ 10 บาทก่อนแล้วกันนะ ก็ค่อยๆไต่ไป ไต่ไป โอเค อาจจะต้องอัพไปเรื่อยๆนะ ถ้ามันเข้าดีนะ ก็พกมา 2,000 นะเมื่อกี้นะ โอเค ที่ได้ 2,000 นี้ได้กำไรมานะ ได้กำไรมาจากเกมก่อนหน้านี้นะ ใครยังไม่ได้ดูก็กลับไปดูได้นะ เกมเฟิงเซินนะ ก็อยู่ในช่องนี้แหละ ลงวันเดียวกันนะ ก็ได้กำไรมาปั่นเกมนี้ต่อเลย ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันต่อเลยนะจ๊ะ ก็เล่น พี่วาร์ปนี่เล่นสดตลอดนะ เวลาเล่นน่ะ คือแบบ อัดคลิปแบบ สดตลอดนะ ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ เวลาดูช่องพี่วาร์ปนะ แต่ตอนนี้น่ะ ปัญหามาละ ส่งไม่ค่อยดีว่ะ อาจจะต้องเพิ่มจำนวนหน่อยนะ จ่ายน้อยเหลือเกินอาจจะต้องเพิ่มเป็น20นะขยับไปขยับไป step ก็ Golden Empire เป็นเกมฮิตของค่าย jili อีกเกมหนึ่งนะถือว่าฮิตพอสมควรเลยแหละ ถามใครใครก็รู้จักนะเกมนี้นะอุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย ยังไม่หยุด673 big win ว่ะ673 mega ด้วยนะ ไหลไปถึง mega เลยนะ โอ้โหแม่งเอาเรื่องว่ะ เกมอะไรของค่ายนี้ก็การันตีอยู่แล้วนะว่าแตกโหดแตกดีอยู่แล้วนะ ค่าย jili นะจ๊ะ กำไรมา500นะ581จริงๆก็ แนะนำให้เพื่อนๆถอนเลยนะ คือไม่ควรอยู่นะ คือพี่ว้าไม่แนะนำให้อยู่นะบอกเลยแต่ว่า โห ดูมันทำกับเรา ตรงนี้ว่างทำไมถึงว่าง เสียดายนะเสียดายแทนนะ เสียดายจริงๆ ก็ อยาก เดี๋ยวขอลองปั่นไปอีกสักนิดแล้วกันนะเผื่อมันจะเข้า free game ให้เรานะ แต่ก็ บอกไม่ได้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะ เผลอๆมันอาจจะไม่จ่ายเราแล้วก็ได้นะเพราะว่ามันจ่ายมันได้ คือมันเราได้กำไรไปแล้วไงคือ มันอาจจะคำนวณแบบนี้นะ คือถ้าได้กำไรแล้วคุณไม่ออกเงี้ย เราก็ไม่ให้แล้วอย่างนี้เปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าที่ดูตอนนี้น่าจะเป็นแบบนั้น โอเค แต่ไม่แน่ไม่นอนเราอาจจะโหดกว่านั้นก็ได้ เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยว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  โหหมุนซะนานเลยนะตกใจหมด ก็อย่างที่บอกนะไม่ค่อย จ่ายแล้วว่ะ โอเคยังได้อยู่ยังได้อยู่ไปต่อ วายมา วายมาอย่างนี้มันตัวเชื่อมมันดีนะ ยังไม่หยุดนะวายยังมาอยู่ คอมโบยังมาอยู่ โอเค91 บาท โอเคสวย ยังไง ยัง แต่ไม่ค่อยจ่ายแล้วว่ะ scatter มีหรือเปล่าในเกมนี้ทำไมไม่เห็นเลยนะไม่โผล่มาเลยนะ scatter คือโผล่มาช้ามากเลยนะเฮ้ย ไม่ได้ว่ะ โอเคสวยช็อตนี้สวย scatter ออกมา2แล้วไม่ได้ต่อ ตอนนี้เริ่มจากกำไรเมื่อกี้500นะเริ่มโดนแล้วนะ เริ่มจะโดนแล้วนะ คือเราไม่ออกไงเราไม่ออกเราก็ โอเค ขอขยับขึ้นไปโอ้โห50เลยเหรอไม่มีแบบ bet อื่นแล้วเหรอ50เลยเหรอ โอเคเดี๋ยวลอง50สัก เดี๋ยวดูก่อนว่า2สัก2 3สัก5 6รอบแล้วกันนะ3 4โอ้โหเข้ารอบที่4เลยว่ะ5โอเคได้อยู่ไหลอยู่ ไหลอยู่นะ ได้80โอ้โห เข้าน้อยอ่ะ ตอนนี้ก็เข้าเนื้อเราไปแล้วนะ พกมา 2,000 นะเมื่อกี้นะ โอ้โหเป็น50ไม่ได้เลยว่ะ ไม่ work เลยว่ะ20เหมือนเดิมดีกว่า โอเค 4Y 4Y เหลือ 3Y โอ้โหไม่มีตัวเชื่อมนะ สีแดงนี่ไปอยู่ตรงนู้นนะ ก็ มันไม่จ่ายแล้วจริงด้วยว่ะ ได้นี่กลับมาสีม่วงสีเขียว สีแดง big win เหรอ128 บาทเนี่ยนะ128โอเคไปต่อ ก็เดี๋ยวถ้าเหลือสักประมาณ 1,500 นี่ก็ พี่วาร์ปก็ขอหยุดก่อนแล้วกันนะเพราะว่า ถ้ามันไต่ลงไปขนาดนั้นมันคงไม่จ่ายแล้วแหละ เราควรแบบว่าเปลี่ยนเกมไปเลยนะ เอ้ย อุ้ย scatter มา scatter มาด้วยว่ะ กำลังพูดอยู่เลยว่าจะเปลี่ยนเกมนะ scatter มาเลยนะ โอเค4ตัว เข้า4ตัวโอเค ได้เห็นกันแล้วนะ ทุกคนได้เห็น scatter คือตอนนี้เราขาด100 กว่าบาทจะเท่าทุนนะ ก็ขอกำไรนิดหน่อยก็พอแล้วนะคลิปนี้นะ เล่นแบบ sample ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ โอเคคูณ2 Y มาด้วยสวย96 Y มา Y มาเชื่อม สวยว่ะ โอ้เสียดายว่ะ ได้นิดเดียวเองอะ มีอีก7รอบนะมีอีก7รอบ สวยสวย คูณ6 96 บาท โอ้ไม่เข้าแล้วเหรอ อีก2รอบ โอ้โหไม่เข้าเลยอ่ะ เข้าก็ยากจ่ายน้อยอีกต่างหากนะ โอ้โหวันนี้อะไรวันนี้490เองอะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะได้มา383บาทว่ะ ก็มา 2,000 นะวันนี้นะ โอเคก็ฝากเกม Golden Empire แล้วก็ฝากช่องพี่วาร์ปพาปั่นด้วยนะเป็นช่องน้องใหม่นะจ๊ะก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เลยนะแจ้งเตือนไว้ด้วยก็ดีนะก็มาเล่นเกมของค่าย jili slot แบบ เกมฮิต ที่ติดกระแสนะตอนนี้นะก็มาเล่น ให้ดูกันทุกวันนะจ๊ะโอเควันนี้ก็ไปก่อนแล้วจ้ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะใครอยากเล่นก็ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะมาลองเล่น sample ดูได้นะไม่มีอะไร ที่เราไม่ลองนะคือเราจะทำอะไรเราก็ต้องทดลองก่อนอยู่แล้วนะ โอเคไว้เจอใหม่ในคลิปต่อไปนะจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า